มาเป็นซอง
เป็นซอง ซองบางๆ
และในซองเนี่ยมีซองท่านแรกจากหาดใหญ่ในซองมีซองด้วยนะคะอ่ามาค่ะดูค่ะ
ช่วงคุณหน่อยแกะของครับ
ใช้กรรไกรดีกว่า
ของนี้มาจากไหนของ
ห้าซองนะคะในซองมีซองอ่านี่นะในซองมีซองขออนุญาตกรีดเลยนะคะในซองมีซองนะคะและดูซิว่าจากหาดใหญ่นะคะส่งอะไรมาขายเนาะ อ่ามาดูและจะได้เงินเท่าไหร่ด้วยนะคะโอ้คุณลูกค้าค่ะและก็มีซองอีกค่ะ
เขาเป็นคนรอบคอบไง
ในซองมีซองเปิดซองเจอซองอ้าวมาค่ะหน่อยได้รับแล้วเป็นธนบัตร ยู เอส ตกรุ่นสองใบนะคะนี่แล้วก็เห็นไหมคุณลูกค้าเพราะเหตุอะไรทำไมถึงขึ้นธนาคารไม่ได้ไปแลกเงินตามธนาคารไม่ได้เพราะเนื่องจากธนบัตรของคุณนะคะเก็บสภาพไม่ดีและเป็นธนบัตรที่เปลี่ยนรุ่นไปแล้วด้วยนะคะเลขลงท้ายของคุณลูกค้านะคะเก้าสามห้าเก้าอีกอันนึงนะคะหนึ่งศูนย์สี่ศูนย์อ่ะดูชัดๆนะคะทั้งสองฉบับนี้นะคะเป็นธนบัตรของแท้ค่ะคุณพี่ที่ส่งมาจากสงขลาคุณจะได้รับเงิน ห้าพัน บาทค่ะ ปรบมือหรือยังคะเย่เย่หรือยังคะได้ ห้าพัน บาทค่ะ